มาแล้วจอดเติมน้ำมันกันต่อ สามทุ่มแล้วเวลาตอนนี้ เอาละท่านผู้ชม สวัสดีครับ อยู่กับผมฟุก วันนี้เราก็จะพามาดูรถบ้านกัน เพราะมีนายหน้าบอกมาว่ารถคันนี้เยี่ยม เครื่องเยี่ยม เป็นรถโรงเรียน คันนี้เป็นรถโรงเรียนนะ โดยสารโรงเรียนน่ะ รถโดยสารโรงเรียน ไม่ใช่รถประกอบ แต่รถบ้านแท้ๆ คันนี้เป็นรถโดยสาร รถโรงเรียน อืม มีนายหน้าโทรมาบอกว่ารถคันนี้เยี่ยมมาก เครื่องดี เดี๋ยวเราไปดูกัน เราไม่เชื่อนายหน้า เราต้องดูด้วยตัวเอง ไป ไปดูกัน เรามาถึงกันแล้ว ไปเลย เรามาถึงกันแล้ว ว้าว ดูซะก่อน เรามาถึงกันแล้ว สวยๆเลยคันนี้ ฟ้าสวยมากจริง คันนี้เป็นสีเขียวคาจีเลย อ๋อ สภาพเดิมๆเลย ตอนนี้กำลังตรวจเช็ค ตรวจเลขคัสซีว่าครบในเอกสารไหม เป็นโดยสารรถสีเขียวคาจี เรียกทรัพย์ อ๋อ ข้างในด้วย บันไดกว้างอยู่ เฮ้ย ข้างในสภาพเดิมมากเลยดูสิ สภาพเดิมไหม มาดูกัน อ๋อ นี่ สภาพข้างใน มีที่กันฝนให้ด้วย กันฝนนี่ ไม่ใช่กันฝนนะ กันฝนยังอยู่ กันฝนยังอยู่ กับที่วางกระเป๋า แข็งแรงดี สองฝั่งเลย นี่ที่วางกระเป๋าสองฝั่ง มาแล้ว นี่ รถโรงเรียนโดยสาร มาจากนครราชสวรรค์ รถโดยสารสภาพเลยกำลังตรวจเช็คสภาพอยู่ เอาเครื่องเยี่ยมจริงไหม เลขสีครบไหม เลขชั้นฟรี เครื่องยังเยี่ยมอยู่เลย เห็นสภาพเครื่องไหมไปเกีย ตอนนี้ไม่อยากไปรบกวนเขา พาไปดูสภาพเครื่องก่อน สภาพรถกันก่อนมา คันนี้เป็นสีเขียว แต่เอากลับไปไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นสีอะไร ตรวจเช็คสภาพหมดแล้ว เครื่องแบบว่า ไม่ต้องไปแก้อะไรทั้งนั้นเลย มีเพลงด้วยนะคันนี้ นี่ เพลงเปิดได้ แอร์มีด้วย เครื่องเยี่ยมขนาดไหน เกียร์สั้น คันนี้เป็น hino นี่ของยังอยู่ของเขายังอยู่เขายังไม่เก็บเดี๋ยวเราเขามาเก็บพอเราจ่ายเงินเสร็จแล้ว hino สีเขียว ตอนนี้ก็มาอยู่ในรถโดยสารรถบ้านแท้ๆดูสิหันทางนู้นดู
หันทางนู้นหันทางนู้น
เขาอยู่กันครบเลยรถบ้านแท้ๆเลยคันนี้
เจ้าของบ้านเลย
เป็นรถโดยสารโรงเรียนเป็นรถโรงเรียนอะไรนะคันนี้
ไม่รู้โรงเรียนอะไรไม่รู้แถวนี้แหละ
ไม่รู้มันมีเขียนบอกอยู่เดี๋ยวพาไปดูมา
โคกโพชัย
เขาโคชัยแล้วมา
เป็นลุย hino นะคะ ลูกค้าร้อยสิบห้าแรง
มามามาดูข้างในนะ
ดูดิดูดิดูดิเดี๋ยวสวยไหมเดี๋ยวรอดูรูปรอบรอบรถก่อนฮีโน่
บอกให้ตาแกบอกตัว
บอกอะไร
ตา
เดี๋ยวออกทั้งพีเลย
เปิดเพลงตรงไหนละตาบอก
มาแล้วนะ
กำลังคุยกันอยู่กำลังคุยกันอยู่คันนี้เป็น
จะเปิดเพลงแล้ว
hino นะคันนี้
ใช่ร้อยสิบเจ็ดแรง
สีเขียวขจีเลยเรียกทรัพย์
เขียวเขียวเรียวเนียวซับเนียวซับ
เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์คันนี้มามา
เนียวซับเขาเขียวเขียวเหนียวซับ
เรียกทรัพย์เลย
ตัวนี้มันก็ถอดออกได้อยู่เด้น่ะ
มีเครื่องเสียงด้วยนะ
เดี๋ยวเขาลองเปิดเพลงดูคันนี้
ตัวนี้มี ตัวนี้มันสีบ่บ่ดับ
เจ้าของเจ้าของรถใช่ไหม
วันนี้เขาต้องมันเป็น
ใช่
คันนี้เจ้าของรถ
เขาไปเขาคมตัวนี้
เราจะเปิดเครื่องเสียงให้เรา
ใช่
อ่าปิดประตูเปิดประตูดูหลังหน่อยดูหลังหน่อย
มีเสียงด้วย เสียงก็ กระจกเปิดปิดได้ปกติเลยทีนี้ดีเยี่ยมเลย เจ้าของดูแลดี
จ่ายเงินยัง
เรียกจ่ายเงินแล้ว
<laughs>
นะมีเสียงด้วย
ดูกระซีนะคะสวยเยี่ยมเลยลูกค้า เยี่ยมมากเลย
เดิมๆมันมันมาแบบนี้เลยนะเราไม่ทำอะไรนะเนี่ยเราเราเพิ่งมาเลยเนี่ย
โอ้กระซีสวยกิ๊บเลยลูก
คลิปเลยเราเพิ่งมาเนี่ย
เออกิ๊บมา
เพิ่งมาดิไม่เข้ายังไม่เข้าร้านเจ้าของเลย
สวยมากเลย ยางอะไรด้วยยางอะไรก็มี
ยางอะไรด้วยว่ายางอะไรดีสวยเลยคือแบบนี้เลยแหละเรารับแบบนี้เลยตอนนี้
สวยเลย
มาดูบันไดกันมา บันไดก็กว้างนะว่าเล่นไม่ได้
ออโต้มีเบาะกลางด้วย
เบาะกลางโอ้โหไม่ต้องไปเพิ่มให้เลยนะเบาะกลางเลยหุ้มให้ใหม่อยู่
ใช่ใช่
มาดูนี่กันมาเนี่ย ที่วางกระเป๋าก็มี
ชั้นวางของชั้นวางของ
ใช่ที่วางของวางได้หมด ที่กันฝนก็มีให้อยู่อีก
ใช่ มีเสียงด้วย
เสียงเพลงไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม เพลงมีด้วย
พ่อ
เนี่ยไปเนี่ย
เซิร์งเลยเซิร์งเลย
เออต้องรำเลยต้องรำเลย
มา
ต่อกลางก็มี
เสียงรถ
อ้าวพอแล้วทีนี้มาจากคลิปต่อ ปิดเพลงแล้วครับ
เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อย
อ่าเบาเสียงแล้วเบาเสียงแล้ว เบาะกลางนี่ไม่ต้องมาทำเพิ่มเลยนะเนี่ยมีแบบนี้ให้แล้ว บันไดโอ้บันไดก็กว้าง ลองรถเนี่ยนะ
รอเลย โอ้มาวันนี้
ไป
ดีนะไม่มีฝน
มุดมุดมุดไปดูฝนเต็มแอ่งเลย แอ่งเต็มพื้นเลย
โอ้ฝนฝนฝนแฉะแฉะแฉะ มาแล้วครับจะไกลแล้วนะคะเดี๋ยวลองดูลองขับดูค่ะ
คันนี้ เดี๋ยวไปลองเล่นถนนกันมาถนนกลับบ้านเจ้าของนี่แหละ
อ้าว
พากลับบ้านคันนี้
ได้กำลัง สวยๆเลยเดิมๆเลย
คันนี้พร้อมพากลับบ้านนะตอนนี้เอาไปเลย ไป ออกมาแล้วคันนี้ hino สีเขียวรถโดยสารโรงเรียน พากลับบ้านแล้วคันนี้ แบบนี้เลยสภาพเดิมแบบนี้เลย สวยๆเลย มาแล้วจอดเติมน้ำมันกันต่อ เราอยู่ที่ไหนวะตอนนี้ปตท พี ทีแล้วถึงไหนกันแล้วตอนนี้ เออไม่รู้มา มืดแล้วนี่ตอนนี้
ดูหน้าตรงไม่เท่าไหร่ ดูด้านข้างที่
มาถึงร้านแล้ว สองสามสี่ เขียวมรกต ขับมาถึงร้านกี่กิโลคันนี้
ร้อยยี่สิบ กิโล
โอ้ ร้อยยี่สิบกิโล จอดเข้าร้านครับทีนี้จอดเข้าร้านมาถึงแล้วก็จอดเข้าร้านเลย สีเขียวมรกตเรียกทรัพย์ สามทุ่มแล้วเวลาตอนนี้ รถ ได้อีก
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ไปไปแล้วคันนี้ hino สีเขียว ไปทางไหนก่อน